สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับครูนิดค่ะ
ครูส้มค่ะ
ครูแห้งค่ะ
วันนี้นะคะเรามาพบกับกิจกรรมกลางแจ้ง ในเกมวิ่งต้อนแกะค่ะ วิธีการเล่นเป็นอย่างไร เดี๋ยวให้ครูแห้งอธิบายให้ฟังนะคะ
วิธีการเล่นนะคะ ก็จะมีเด็กเลี้ยงแกะกับแกะนะคะ โดยที่ครูนิดจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะ แล้วครูแห้งกับครูส้มก็จะเป็นแกะนะคะ เด็กเลี้ยงแกะก็จะวิ่งไล่จับแกะ ถ้าแกะตัวไหนโดนจับก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นเด็กเลี้ยงแกะแทนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมวิธีการสาธิตวิธีการเล่นกันเลยนะคะ เด็กๆ
ไปเล
ไปเลย
ย
ปีนเขา
1 2 3ไปแล้วนะ ไอ้จับแล้ว
เฮ้ยโดนจับได้เลย
ครูส้มเป็นแกะ เฮ้ย
ส้มเป็นเด็กเลี้ยง
ครูส้มจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะแทนครูนิดแล้วนะคะ
ไป แต่วิ่งไปจับมะนาว โดนจับเลยวิ่งหนีไม่ทัน ครูแห้งโดนจับครูแห้งก็ต้องมาเป็นเด็กเลี้ยงแกะแทนครูส้มนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมนี้น่าสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ และเพื่อนๆข้างบ้านมาเล่นร่วมกันได้นะคะ
กิจกรรมนี้นะคะ เด็กก็จะได้ความสนุกสนานค่ะ ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ได้เรื่องสังคมด้วยค่ะ
เด็กๆที่เล่นไปแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้คุณครูทั้ง 3 คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย